The Legend of Futian ตอนที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิด เหมิงหยานเป็นผู้ฝึกตนชุดเกราะที่รู้จักกันดีซึ่งมีการฝึกฝนในเหรินหวงระดับเก้าเขามีความสามารถในการสร้างเครื่องมือเหรินหวงระดับบนสุด เป็นเวลาหลายปีแล้วที่เขาสร้างชื่อของเขาในอาณาจักรเทียนเหียนหานสำนักงานเจ้าเมืองเทียนพยายามเกณฑ์เขาและเชิญพวกเขาหลายครั้งก่อนหน้านี้ไม่เป็นผล สิ่งที่เขาต้องการพิสูจน์มาตลอดคือถึงแม้จะไม่มีทรัพยากรจากสำนักงานเจ้าเมืองเขาก็ยังสามารถกลายเป็นนักสรรพาวุธระดับปรมาจารย์ได้แม้กระทั่งถึงจุดที่จะเอาชนะนักสรรพาวุธในระดับเดียวกันจากสำนักงานเจ้าเมือง เหล่าชุดเกราะมีความภาคภูมิใจโดยธรรมชาติและเหมิงหยานก็เป็นมากกว่าคนอื่นๆไม่ใช่ว่าเขาไม่เต็มใจที่จะเข้าไปในสำนักเจ้าเมืองแต่เขาต้องการพิสูจน์ตัวเองก่อนว่าการสร้างชุดเกราะของเขาไม่ได้เกิดขึ้นโดยอาศัยทรัพยากรของสำนักงานเจ้าเมืองเขาต้องการพิสูจน์ว่าเขาสามารถเอาชนะปรมาจารย์จากสำนักเจ้าเมืองได้ด้วยตัวเอง เขารอโอกาสนี้อยู่และในที่สุดวันนี้ก็มาถึง เขาจะไปที่สำนักเจ้าเมืองด้วยแสงในการเอาชนะเกราะชั้นยอดของพวกเขาจากนั้นเขาก็จะใช้ทรัพยากรของสำนักงานเจ้าเมืองเพื่อพัฒนาตนเองต่อไปฝ่าวงล้อมและส่งผลกระทบต่ออาณาจักรที่สูงขึ้น ในเวลานี้เหมิงหยานยืนอยู่ในหนึ่งในเก้าสนามประลองยุทธภัณฑ์หลักและเริ่มหลอมสำหรับเขาสิ่งนี้มีความสำคัญมาก เป็นการแข่งขันรอบที่เก้าหลังจากรอบนี้เขาจะเข้าสู่สำนักเจ้าเมืองและแข่งขันกับสุดยอดสรรพาวุธ เหมิงหยานดูเหมือนจะมีอายุประมาณ สี่สิบ ปีด้วยใบหน้าที่สงบนิ่งการแสดงออกของเขาสงบและมั่นคงในขณะที่เขาเริ่มจัดพื้นที่ของการตีขึ้นรูปในพื้นที่ของเขามีอุณหภูมิสูงมากเนื่องจากเปลวไฟของเส้นทางใหญ่ได้ไหลเวียนอยู่ภายในพื้นที่นี้ ไม่นานหลังจากนั้นเหมิงหยานก็หยิบวัสดุที่เขาเตรียมไว้ออกมาและเริ่มเตรียมไฟให้พร้อมที่จะชำระวัสดุเหล่านี้ให้บริสุทธิ์ วัสดุเหล่านี้ได้รับการคัดเลือกมาอย่างดีจากเขาและไม่ใช่สินค้าทั่วไปอย่างไรก็ตามสิ่งสกปรกยังคงต้องถูกกำจัดออกไปเพื่อให้กระบวนการทำให้บริสุทธิ์ได้ชิ้นส่วนที่มีค่าที่สุดของวัสดุ ค้อนสีแดงที่กำลังลุกไหม้ปรากฏขึ้นในมือของเขาและไฟศักดิ์สิทธิ์ที่แผดเผาก็ไหลลงบนค้อนขณะที่เขาเริ่มทุบวัสดุเพื่อทำอุปกรณ์ ข้างๆเขาทุกคนต่างก็เริ่มตีเหล็กเช่นกันชั่วขณะหนึ่งเสียงโลหะกระทบกันเป็นเสียงเดียวที่ได้ยิน การสร้างชุดเกราะเป็นกระบวนการที่เกี่ยวกับการกลับไปสู่พื้นฐานไม่ว่าการฝึกฝนของบุคคลจะแข็งแกร่งเพียงใดหรือเครื่องมือจะทรงพลังเพียงใดขั้นตอนแรกเริ่มทั้งหมดเกี่ยวกับการทุบซ้ำๆซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดและสำคัญที่สุด มีผู้เข้าร่วมไม่มากในการแข่งขันรอบที่เก้าแต่พวกเขาเป็นบุคคลระดับปรมาจารย์ผู้ฝึกตนชุดเกราะชั้นยอดเมืองเทียนหยานกำลังกลั้นหายใจเฝ้าดูการแข่งขันรอบสุดท้ายอย่างตั้งใจก่อนรอบชิงชนะเลิศ เวลาผ่านไปทีละน้อยในเมืองเทียนหานหยานอันเงียบสงบมีเพียงเสียงเหล็กกระทบกันเท่านั้นที่ได้ยิน บุคคลชั้นนำในสำนักงานเจ้าเมืองหยุดพูดคุยอย่างไม่สนใจในเวลานี้แต่พวกเขามุ่งความสนใจไปที่เก้าเวทีหลักแทนผู้ฝึกตนจากสำนักเจ้าเมืองให้ความสนใจเหมิงหยานมากขึ้น แน่นอนว่าพวกเขารู้ถึงความแข็งแกร่งของเหมิงหยานและความสามารถพิเศษของเขาในการสร้างเกราะ ถ้าเขาสามารถได้รับการเลี้ยงดูเพิ่มเติมในสำนักงานเจ้าเมืองเขาจะสร้างอาวุธระดับเทพในอนาคตอย่างแน่นอนในท้ายที่สุดคนเหล่านี้เป็นคนประเภทที่พวกเขาต้องการรับสมัครและเป็นคนที่จะเป็นส่วนหนึ่งของสำนักงานเจ้าเมืองอย่างแน่นอน ดังนั้นพวกเขาจึงตั้งตารอการแสดงของเหมิงหยาน เย่ฟู่เทียนก็ให้ความสนใจเช่นกันเขาเคยเห็นชายเถี่ยตาบอดตีเหล็กมาก่อนซึ่งปฏิบัติการในระดับที่สูงมากไม่จำเป็นต้องน้อยกว่าผู้เข้าร่วมที่นี่ อย่างไรก็ตามนับตั้งแต่ติดตามเขาไปชายเถี่ยตาบอดได้เลิกผลิตชุดเกราะแล้วเย่ฟู่เทียนกำลังคิดว่าเมื่อลุงเถี่ยรอดจากความยากลำบากของพระเจ้าแห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่ เขาอาจจะหยิบชุดเกราะขึ้นมาอีกครั้งแล้วสร้างอาวุธระดับเทพขึ้นมา ทุกย่างก้าวที่เหมิงหยานทำจนถึงตอนนี้เป็นเดิมพันที่แน่นอนความเข้มข้นของการทำให้บริสุทธิ์เวลาและการควบคุมความร้อนนั้นสมบูรณ์แบบเขาควรจะสามารถสร้างเครื่องมือชั้นยอดได้และไม่รู้ว่าเขาจะทำเซอร์ไพรส์อะไรให้กับเราบุคคลระดับสูงบางตัวกระซิบดูเหมือนเขาจะชอบเหมิงหยานมากกว่าคนอื่นๆในรอบที่เก้าของการแข่งขันเหมิงหยานน่าจะคาดเดาได้เหนือสิ่งอื่นใดตราบใดที่เขาไม่ทำผิดพลาดจะไม่มีปัญหาดังนั้นจึงไม่น่าเป็นไปได้ที่เขาจะใช้งานที่ท้าทายเกินไปคนอื่นแสดงความคิดเห็นและทุกคนพยักหน้าเห็นด้วยเนื่องจากเขาก้าวหน้าไปเรื่อยๆจึงเป็นเรื่องปกติที่เขาจะรอจนกว่าเขาจะสามารถเข้าไปในสำนักเจ้าเมืองก่อนจากนั้นจึงท้าทายอุปกรณ์ที่ยากขึ้นในการประลองครั้งสุดท้าย ดูผู้ชายคนนั้นสิมีคนชี้ไปที่ลานประลองยุทธภัณฑ์ที่เหมิงหยานอยู่และกล่าวว่าชายที่อยู่เบื้องหลังเหมิงหยานดูน่ากลัวทีเดียว มีคนไม่กี่คนที่สังเกตว่าข้างหลังเหมิงหยานในมุมที่ไม่เด่นคือมีชุดเกราะสีดำเทคนิคการสร้างชุดเกราะของเขานั้นพิเศษและยอดเยี่ยมอย่างเห็นได้ชัด เขาแข็งแกร่งมากหลายคนในสำนักเจ้าเมืองเก่งเรื่องการสร้างเกราะหลังจากที่พวกเขาเห็นเทคนิคของชายคนนั้นพวกเขารู้ว่าเขาเป็นคนพิเศษ อย่างไรก็ตามสำหรับระดับเฉพาะของเขาในความเป็นจริงที่ยังต้องใช้เวลาในการสังเกตและกำหนด หลังจากการทำให้บริสุทธิ์มันคือการผสมผสานของวัสดุและการขึ้นรูปวัสดุที่บริสุทธิ์ทั้งหมดถูกนำมารวมกันในสัดส่วนที่แน่นอนแล้วหลอมเป็นรูปร่างของอุปกรณ์ที่ต้องการกระบวนการนี้มีความสำคัญเท่าเทียมกันกับขั้นตอนอื่นๆอัตราส่วนวัสดุอุณหภูมิและข้อกำหนดที่จำเป็นอย่างยิ่งยวดยิ่งเครื่องมือมีประสิทธิภาพมากเท่าใดข้อกำหนดก็จะยิ่งสูงขึ้นเท่านั้นการละเลยเล็กน้อยอาจนำไปสู่ความคลาดเคลื่อนอย่างมากในด้านความแข็งแกร่งของเครื่องมือดังนั้นต้องหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดในทุกกรณีมิฉะนั้นความพยายามทั้งหมดที่ขยายออกไปอาจไม่เป็นผลซึ่งอาจทำให้เกิดความล้มเหลวโดยตรงในการตีขึ้นรูปเพื่อให้ผลิตภัณฑ์ขั้นสุดท้ายไม่มีอะไรมากไปกว่าเศษขยะที่ไร้ประโยชน์ เวลาผ่านไปทีละน้อยนอกจากกระบวนการหลอมรวมและขึ้นรูปแล้วทุกคนสามารถเห็นอุปกรณ์ประเภทที่นักสรรพาวุธเหล่านี้ต้องการสร้าง เหมิงหยานกำลังตีดาบตามที่คาดไว้เขากำลังเล่นอย่างปลอดภัยชายในสำนักงานเจ้าเมืองกล่าว ใครคือผู้อยู่เบื้องหลังเหมิงหยานหลายคนในสำนักเจ้าเมืองส่ายหัวเห็นได้ชัดว่ามันเป็นปรมาจารย์อาวุธที่ทรงพลังอีกคนหนึ่งที่พวกเขาไม่รู้จัก ระดับของเขาอาจไม่ต่ำกว่าเหมิงหยานใครบางคนกล่าวเมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ปัจจุบันเขาไม่ได้ถูกเมิ่งเหยียนบดบังเลยไม่ว่าขั้นตอนไหนของการสร้างเกราะเขาก็ทำสำเร็จอย่างสมบูรณ์แบบเท่าเทียมกัน กุญแจยังคงอยู่บนลวดลายของเรือและกระบวนการหลอมรวมใครบางคนกล่าวต่ออย่างไรก็ตามอุปกรณ์ที่เขาทำดูเหมือนจะเป็นหม้อสีดำแม้แต่เปลวเพลิงของเส้นทางอันยิ่งใหญ่นั้นก็ยังดูดำสนิทราวกับเป็นเปลวไฟสีดำหม้อใบนั้นให้ความรู้สึกพิเศษเมื่อเสร็จแล้วก็อาจจะพิเศษในทุกวิถีทาง เหมิงหยานอาจไม่รู้ใครบางคนกล่าว นักหุ้มเกราะจำเป็นต้องอุทิศตนให้กับกระบวนการตีเหล็กโดยไม่วอกแวกเพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดด้วยประสบการณ์ของเหมิงหยานเขาไม่น่าจะทำผิดพลาดได้เขาหมกมุ่นอยู่กับการตีเหล็กอย่างสมบูรณ์ในโลกของเขาโดยไม่ได้รับผลกระทบจากการแทรกแซงจากโลกภายนอก เขามีความมั่นใจอย่างมากในความสามารถในการสร้างเกราะของเขาตราบใดที่เขาสามารถดำเนินการในทุกขั้นตอนโดยไม่มีปัญหาใดๆอุปกรณ์ที่เขาสร้างขึ้นจะต้องแข็งแกร่งที่สุดในเวทีนี้อย่างไม่ต้องสงสัย เป้าหมายของเขาคือการแข็งแกร่งที่สุดในเก้าสังเวียนเขาตั้งใจที่จะเอาชนะผู้ชำนาญการชุดเกราะชั้นยอดจากสำนักเจ้าเมืองท่ามกลางเหล่าผู้ฝึกตนในรอบที่สิบ ความมั่นใจในตนเองที่รุนแรงเช่นนี้ทำให้เหมิงหยานไม่ให้ความสนใจต่อความก้าวหน้าของผู้อื่นเขามุ่งเน้นไปที่การทำโครงการให้เสร็จทีละขั้นตอนและแต่ละขั้นตอนก็สมบูรณ์แบบ แต่ถึงแม้จะไร้ที่ติเช่นนี้บางคนก็ยังเป็นห่วงเขาเพราะว่าคู่แข่งก็ทำได้ดีไม่แพ้กัน บุคคลสำคัญบางคนในสำนักเจ้าเมืองกำลังให้ความสนใจเป็นพิเศษกับความคืบหน้าของสองคนนี้ในขณะนี้บางคนถึงกับรู้สึกประหม่าอย่างอธิบายไม่ได้ อย่างช้าๆบางคนเริ่มทำการแกะสลักบนเครื่องมือผสมผสานเส้นทางอันยิ่งใหญ่และหล่อหลอมจิตวิญญาณ เมื่อเวลาผ่านไปบางคนทำอุปกรณ์เสร็จแล้วอย่างไรก็ตามคนแรกที่เข้าเส้นชัยไม่จำเป็นต้องทรงพลังที่สุดท้ายที่สุดแล้วจุดประสงค์ของการสร้างเกราะก็อยู่ที่คุณภาพของอุปกรณ์ อุปกรณ์เหล่านี้ค่อยๆเสร็จสมบูรณ์ทีละชิ้น ในเวลานี้เหมิงหยานหายใจออกยาวและลึก จากนั้นด้วยคลื่นของฝ่ามือแสงศักดิ์สิทธิ์อันเจิดจ้าก็พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าราวกับว่ามันทะลุผ่านท้องฟ้าดาบศักดิ์สิทธิ์บินขึ้นและตีระฆังในความว่างเปล่ารัศมีอันศักดิ์สิทธิ์ที่เบ่งบานจากมันทำให้โลกตะลึงและทำให้คนอื่นๆอีกนับไม่ถ้วนถอนหายใจด้วยความประหลาดใจ ผู้คนทั้งหมดในเมืองเทียนหยานทั้งหมดดูเหมือนจะถูกดึงดูดด้วยแสงดาบนี้ ดาบทรงพลังอะไรเช่นนี้มีคนอุทานอันดับของรายการนี้ต้องสูงอย่างไม่น่าเชื่อ ไม่น่าแปลกใจที่เหมิงหยานเป็นใครในระดับเหรินหวงเขาอาจเป็นนักสรรพาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดในการตีขึ้นรูปไม่น้อยไปกว่าผู้ชำนาญการชุดเกราะจากสำนักเจ้าเมืองคนอื่นกล่าว เมื่อเหมิงหยานเห็นดาบที่เขาสร้างรอยยิ้มที่หายากก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาเช่นกันดูเหมือนว่าเขาจะมั่นใจในอุปกรณ์ที่เขาทำขึ้น เขามองไปทางอื่นและพบว่าหลังจากที่เขาตีเหล็กเสร็จแล้วแน่นอนว่าไม่มีใครมีเครื่องมืออื่นใดที่มีระดับที่สูงกว่าดาบศักดิ์สิทธิ์ที่เขาสร้างขึ้นมีเพียงคนเดียวที่ยังไม่เสร็จ เหมิงหยานไม่ทราบว่าในสำนักเจ้าเมืองและเมืองเทียนหานหยานคนบางคนที่เชี่ยวชาญเรื่องชุดเกราะรวมทั้งผู้ที่มีการฝึกฝนที่ดีมีสีหน้าค่อนข้างเคร่งขรึมบนใบหน้าของพวกเขา ฮะเหมิงหยานก็เช่นกันดูเหมือนจะรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องวินาทีต่อมาออร่าที่น่ากลัวก็แทรกซึม จากนั้นหม้อสีดำก็ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าดูเหมือนมังกรดำและน่าสะพรึงกลัวจำนวนมากถูกแกะสลักไว้บนหม้อใบนี้ปากของพวกเขาอ้ากว้างเพื่อแสดงเขี้ยวของพวกเขากลืนทุกสิ่งทันใดนั้นพื้นที่ก็มืดลงเมื่อมังกรดำเหล่านั้นดูเหมือนจะมีชีวิตกลืนออร่าระหว่างสวรรค์และโลกและดูดซาบแก่นแท้ของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ ทันใดนั้นเวทีก็มืดลงและดวงตาของคนจำนวนมากก็แหลมขึ้นเมื่อพวกเขาจ้องไปที่หม้อขนาดใหญ่ นี่หัวใจของผู้ฝึกตนหลายคนใจสั่นไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นหรือทำไมเครื่องมือนี้ถึงปล่อยออร่าที่น่าสะพรึงกลัวออกมา ในเวทีเดียวกันความสามารถที่ปล่อยออกมาจากเครื่องมือหลายอย่างถูกระงับและถูกบดบังยกเว้นแสงศักดิ์สิทธิ์ที่ปล่อยออกมาจากดาบศักดิ์สิทธิ์มันส่องสว่างพื้นที่และดูเหมือนว่าจะแข่งขันกับหม้อน้ำเป็นที่ชัดเจนว่าผู้คนในเมืองเทียนหยานทุกคนออกจากเกมแล้วมีเพียงเครื่องมือทั้งสองนี้เท่านั้นที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะแข่งขันกันเพื่อชิงตำแหน่งที่หนึ่ง สายตาของผู้ฝึกตนในสำนักเจ้าเมืองซึ่งเป็นประธานในเวทีนี้ก็แหลมขึ้นเล็กน้อยเช่นกันพวกเขาก้าวเข้าไปในความว่างเปล่าจ้องมองไปที่เครื่องมือทั้งสองนี้และหัวใจของพวกเขาไม่สบายใจอย่างยิ่ง แน่นอนพวกเขารู้จักเหมิงหยานและรู้ว่าเหมิงหยานเป็นนายทหารเกราะที่สำนักเจ้าเมืองต้องการทุกคนต่างคาดหวังว่าในที่สุดเขาจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของสำนักงานเจ้าเมือง แต่ตอนนี้มันไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้ว ผู้ตัดสินคนสวมเกราะในชุดดำซึ่งทำหม้อต้มนี้พูดเบาๆทันทีที่เสียงของเขาหายไปแสงสว่างจากหม้อก็กลายเป็นด้านมากขึ้นกลืนแสงอื่นๆทั้งหมดเข้าไปแสงของดาบศักดิ์สิทธิ์ดูเหมือนจะถูกระงับในขณะที่เสียงระฆังยังคงดำเนินต่อไปแสงศักดิ์สิทธิ์อันน่าสยดสยองถูกพ่นออกมาจากมันแต่ก็ยังถูกครอบงำอยู่ ดูเหมือนว่าจะพบร่องรอยของการปราบปราม การแสดงออกของเหมิงหยานเปลี่ยนไปเขาพยายามที่จะแสดงอย่างสม่ำเสมอแต่คนอื่นๆได้สร้างเครื่องมือที่สามารถยับยั้งอาวุธศักดิ์สิทธิ์อื่นๆอาจารย์เหมิงหยานพิธีกรกล่าวกับเหมิงหยานขณะที่เขาเงยหน้าขึ้นและมองไปที่ผู้พูดชายคนนั้นกล่าวต่อดาบศักดิ์สิทธิ์เล่มนี้ไม่ธรรมดามาตรฐานของปรมาจารย์เหมิงหยานยังคงเหมือนเดิมในนามของสำนักงานเจ้าเมืองข้ายินดีต้อนรับอาจารย์เหมิงหยานอย่างไรก็ตามในการประลองการสร้างเกราะนี้ดาบศักดิ์สิทธิ์ของปรมาจารย์เหมิงหยานนั้นน้อยกว่าของคู่แข่งเพียงเล็กน้อย ทันทีที่กล่าวเช่นนี้พื้นที่โดยรอบก็เงียบสงบเป็นพิเศษ เหมิงหยานพ่ายแพ้อย่างไม่คาดคิด แม้แต่เหมิงหยานเองก็ตกตะลึงเขามองไปที่อาวุธศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองในความว่างเปล่าอันที่จริงเขาแพ้แล้วไม่ใช่ว่าเขาไม่สามารถทนต่อการแพ้ได้แต่ทุกอย่างก็ดูเหนือจริงเล็กน้อยเขาแพ้แม้กระทั่งก่อนที่จะเข้าไปในสำนักงานเจ้าเมือง ดังนั้นเขาจึงถูกตัดสิทธิ์เข้าร่วมในรอบสุดท้ายภายในสำนักงานเจ้าเมือง นี่อาจเป็นเรื่องปกติสำหรับคนอื่นๆแต่ดูเหมือนจะเป็นการประชดที่ดีสำหรับเขา เขามีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะเอาชีวิตรอดซึ่งทำให้เขาไม่เต็มใจที่จะเข้าไปในสำนักเจ้าเมืองเพื่อฝึกฝนมาก่อนเขาต้องการพิสูจน์ตัวเองก่อนที่จะกลายเป็นบุคคลที่ตระการตาที่สุดในการแข่งขันชุดเกราะแต่ณเวลานี้เขาถูกลดตัวให้เป็นคนข้างเคียงสำหรับคนอื่นๆเป็นเรื่องตลก ข้าแพ้เหมิงหยานบ่นแม้ว่าเขาจะไม่สามารถยอมรับความเป็นจริงของความพ่ายแพ้ในใจได้แต่ความจริงก็ปรากฏต่อหน้าต่อตาเขาและเขาก็ต้องยอมรับมัน พูดจบเขาก็หันหลังเดินจากไปดูเหมือนหลงทางเล็กน้อยร่างที่จากไปของเขาเต็มไปด้วยความเยือกเย็นเมื่อผู้ฝึกตนในสำนักเจ้าเมืองได้เห็นฉากนี้พวกเขารู้สึกซับซ้อนในใจเหมือนกันพวกเขาคิดว่าพวกเขาอาจพลาดผู้ยิ่งใหญ่ เป็นไปได้ว่าเหมิงหยานอาจไม่เข้าไปในสำนักเจ้าเมือง ไม่มีใครสามารถคาดถึงเหตุการณ์ดังกล่าวได้แต่ความเป็นจริงที่เหนือจริงนี้อยู่ตรงหน้าพวกเขา ยกเว้นว่าใครเป็นผู้ชนะกันแน่ The Legend of Futian ตอนที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด การรวมตัวที่สำนักงานเจ้าเมือง สำนักงานเจ้าเมืองเงียบมากในขณะนี้และผู้ฝึกตนระดับสูงหลายคนกำลังจดจ่ออยู่ที่ลานประลองด้านนั้น หากสิ่งที่เกิดขึ้นในสองรอบก่อนหน้านี้เป็นเรื่องบังเอิญกับปรมาจารย์เกราะที่ไม่รู้จักจำนวนมากแสดงความแข็งแกร่งปรมาจารย์ผู้ทรงพลังซึ่งไม่รู้จักโดยสิ้นเชิงการเอาชนะเหมิงหยานในรอบนี้อาจเป็นเรื่องบังเอิญอีกเรื่องหนึ่ง บุคคลเช่นนี้ย่อมเป็นที่รู้จักกันดีอย่างแน่นอนกองกำลังทั้งหมดจะแย่งชิงผู้ชำนาญการชุดเกราะชั้นยอดในระดับสูงสุดเหรินหวงแม้ว่าเขาจะฝึกฝนต่อไปด้วยตัวเขาเองเขาก็จะเป็นที่ต้องการอย่างมากจากอาณาเขตทุกคน แต่เป็นคนที่ไม่มีใครรู้จักจากสำนักเจ้าเมืองแห่งเมืองเทียนหานหยานพวกเขาไม่เคยเห็นเขาและไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับเขา เป็นไปได้หรือไม่ ความน่าจะเป็นดังกล่าวไม่น่าเป็นไปได้มาก ทั้งหมดเริ่มต้นจากเหรินหวงตอนบนใครบางคนพูดขึ้นและทุกคนก็พยักหน้าความผิดปกตินี้เริ่มต้นจากรอบที่เจ็ดของการแข่งขันซึ่งเป็นระดับของเหรินหวงตอนบนด้วยจากนั้นสิ่งเดียวกันก็เกิดขึ้นอีกครั้งในรอบที่แปดและเก้า ความสามารถในการสร้างเกราะของเหมิงหยานไม่จำเป็นต้องอ่อนแอกว่าเขาแต่เขามั่นใจมากเกินไปแต่เขามีเหตุผลที่จะมั่นใจยกเว้นว่าเขาไม่ได้คาดหวังว่าจะมีบุคคลที่มีอำนาจในทำนองเดียวกันปรากฏขึ้นใครบางคนจากสำนักงานเจ้าเมืองกล่าวนอกจากเหมิงหยานไม่มีใครคาดคิดเรื่องนี้ ท้ายที่สุดแล้วระดับเกราะของเหมิงหยานอยู่ที่ระดับสูงสุดของระดับเหรินหวงอย่างแท้จริง ใครจะคิดว่าจะมีคนอื่นมาแข่งขันกับเขาคนที่แข็งแกร่งเท่าเขาหรือ เหมิงหยานแสวงหาเส้นทางที่ปลอดภัยและไม่คาดหวังว่าคู่ต่อสู้ของเขาจะสร้างอาวุธศักดิ์สิทธิ์อันทรงพลังในทางกลับกันอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของเหมิงหยานถูกระงับดังนั้นเขาจึงแพ้ หลายคนพยักหน้าเห็นด้วยกับข้อสังเกตนี้อันที่จริงความสามารถในการตีขึ้นรูปของเหมิงหยานไม่จำเป็นต้องน้อยกว่าความสามารถอื่นแต่ยังคงน่าเสียดายจริงๆปรมาจารย์ชุดเกราะที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้จึงถูกกำจัดออกไป ไปดูว่าปรมาจารย์เหมิงหยานหายไปไหนและเชิญเขามาที่สำนักเจ้าเมืองในฐานะแขกบุคคลระดับสูงในสำนักเจ้าเมืองกล่าวทันใดนั้นมีคนรับคำสั่งของเขาพร้อมกับผู้มีอำนาจหลายคนพวกเขาทั้งหมดถูกส่งไปหาเหมิงหยาน เหมิงหยานภูมิใจในธรรมชาติความล้มเหลวนี้หมายความว่าเขาไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะเข้าไปในสำนักเจ้าเมืองเพื่อทำชุดเกราะจากนั้นเขาอาจจะจากไปทันทีโดยไม่แสดงตัวในเมืองเทียนหานหยาอีกเลยซึ่งหมายความว่าอยากเข้าไปในสำนักของเจ้าเมืองเพื่อฝึกฝนชุดเกราะ เมื่อพิจารณาจากลักษณะนิสัยของเหมิงหยานเป็นไปได้มากว่าเขาจะทำงานเป็นการส่วนตัวในการฝึกฝนในการสร้างชุดเกราะมันคงอยู่ไม่ได้จนกว่าจะถึงวันที่เขาผลิตอาวุธระดับเทพที่เขาจะโผล่ออกมาอีกครั้ง นายทหารเกราะเหล่านั้นที่มาถึงสำนักเจ้าเมืองแล้วมารวมตัวกันพวกเขาได้เห็นการประลองที่น่าอัศจรรย์ในตอนนี้และพวกเขารู้สึกเสียใจเล็กน้อยต่อเหมิงหยานถ้าเขามาที่สำนักเจ้าเมืองเขาจะมีผลงานที่ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันในสำนักเจ้าเมือง แต่ตอนนี้เขาจากไปด้วยความรู้สึกสูญเสียชื่อเสียงของความล้มเหลว การแข่งขันสรรพาวุธเก้ารอบสิ้นสุดลงอย่างตั้งใจแล้วต่อไปเราจะรอให้ผู้เข้าแข่งขันเข้าสู่สำนักงานเจ้าเมืองเป็นครั้งที่สิบและเป็นรอบสุดท้ายของการแข่งขันในเวลานี้เจ้าเมืองเทียนหานหยานกล่าวว่าการต่อสู้ที่เด็ดขาดของรอบที่สิบจะได้เห็นนายทหารเกราะทั้งหมดหลอมอาวุธของพวกเขาเข้าด้วยกัน ในเวลาเดียวกันจากแต่ละระดับสำนักงานเจ้าเมืองจะเลือกสรรพาวุธที่ทรงพลังเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันนอกจากนี้ขั้นหายนะที่ผลิตอาวุธเทพนั้นไม่จำเป็นต้องเข้าร่วมการแข่งขันครั้งก่อนพวกเขาสามารถไปข้างหน้าและมีส่วนร่วมในรอบที่สิบของการแข่งขันสรรพาวุธ มีสรรพาวุธระดับปรมาจารย์จำนวนไม่มากที่อยู่ในขั้นหายนะและสามารถสร้างอาวุธระดับเทพได้มีอยู่ไม่มากนักในแคว้นศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดชนิดของสิ่งมีชีวิตที่สามารถผลิตอาวุธระดับเทพไม่จำเป็นต้องผ่านการแข่งขันรอบคัดเลือก พวกเขาเป็นสุดยอดนักสรรพาวุธในแคว้นศักดิ์สิทธิ์ ในที่สุดพวกเขาก็มาหลายคนค่อนข้างคาดหวังการแข่งขันรอบที่สิบจะจัดขึ้นที่สำนักงานเจ้าเมืองและเป็นการประลองครั้งสุดท้ายด้วยนักหุ้มเกราะปรมาจารย์ที่ทรงพลังที่สุดในอาณาจักรต่างๆรวมตัวกันและหลอมรวมกันในเวลาเดียวกัน ยิ่งกว่านั้นหากพวกเขาสามารถได้รับชัยชนะในครั้งนี้โดยการเข้าไปที่สำนักงานเจ้าเมืองด้านข้างก็จะมีรางวัลมากมายเช่นกันแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้เลือกที่จะไปกับสำนักเจ้าเมืองพวกเขาก็มีตัวเลือกที่จะเข้าร่วมกองกำลังระดับสูงอื่นๆและได้รับการสนับสนุนในการฝึกฝนในอนาคตโดยกองกำลังหลักเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นอาณาจักรไหนก็ไม่มีใครอยากพลาดนักสรรพาวุธระดับปรมาจารย์ที่มีศักยภาพอันยอดเยี่ยม ดังนั้นการสร้างเกราะในครั้งนี้จึงมีความสำคัญมากกว่าสำหรับผู้ที่อยู่ในระดับล่างเพราะมันส่งผลต่ออนาคตขององค์พวกเขา สำหรับสรรพาวุธระดับสูงพวกเขาได้รับชื่อเสียงและเป็นที่เคารพนับถือจากทุกคนทุกที่ไม่ว่าพวกเขาจะไปที่ไหนพวกเขาก็เป็นจุดสนใจแน่นอนพวกเขายังต้องการกองกำลังระดับยักษ์เหล่านี้เพื่อจัดหาทรัพยากรที่ดีกว่าเพื่อช่วยพวกเขาในการฝึกฝน เฉพาะเมื่อขอบเขตการฝึกฝนของพวกเขาได้รับการยกระดับแล้วเท่านั้นที่สามารถเพิ่มความสามารถของพวกเขาได้ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเกราะหรือการเล่นแร่แปรธาตุแค่พรสวรรค์ของทั้งคู่ก็ยังไม่เพียงพอขอบเขตของการฝึกฝนเป็นรากฐานหากปราศจากการฝึกฝนแม้แต่การบริจาคพรสวรรค์ตามธรรมชาติในการผลิตชุดเกราะและการเล่นแร่แปรธาตุก็ไร้ความหมายเพราะไม่มีทางที่จะรับรู้ได้ เย่ฟู่เทียนเฝ้าดูทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในฝูงชนเจ้าเมืองเทียนหานหยานและผู้ฝึกตนคนอื่นๆจากสำนักเจ้าเมืองต่างสงบและสบายใจพวกเขาไม่ได้แสดงสัญญาณเตือนภัยแม้แต่น้อยอย่างไรก็ตามพวกเขาคงเดาได้แล้วว่าคราวนี้อาจมีกองกำลังลึกลับที่ซ่อนเร้นเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ เหล่าปรมาจารย์ชุดเกราะในครั้งนี้ได้ทำลายความคาดหวังของพวกเขาทั้งหมดด้วยความน่าจะเป็นสูงที่สิ่งต่างๆอาจไปในทิศทางที่พวกเขาไม่สามารถคาดเดาได้กล่าวอีกในหนึ่งพวกเขาไม่สามารถควบคุมทิศทางการแข่งขันได้อีกต่อไปแม้ว่าพวกเขาจะเป็นเจ้าภาพของการแข่งขันครั้งนี้แต่พวกเขาไม่สามารถเปลี่ยนกฎได้ในขณะนี้และห้ามไม่ให้พวกเขาเข้าร่วมการแข่งขันในรอบนี้ ในกรณีนั้นเมืองเทียนหานหยานจะถูกทำให้เสียชื่อเสียงและงานฉลองครบรอบร้อยปีนี้จะกลายเป็นเรื่องตลกทั้งหมดที่ทุกคนจะเย้ยหยัน แน่นอนเท่าที่เย่ฟู่เทียนสนใจเขาไม่สนว่าสถานการณ์จะพัฒนาไปในทิศทางนี้เบื้องหลังงานฉลองนี้ที่การแข่งขันสรรพาวุธมีแผนมุ่งเป้าไปที่สวนเซี่ยวซีเหวยแต่ตอนนี้มีคนที่นี่ที่จะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างเขามีความสุขที่ได้ดูการเปิดเผยทั้งหมด เขายังหวังว่าสถานการณ์จะวุ่นวายขึ้นอีกเล็กน้อย ตอนนี้บางทีทุกคนอาจคาดเดาว่าใครคืออาณาเขตที่แท้จริงในความมืด เย่ฟู่เทียนก็คาดเดาเช่นกัน ใครมีความสัมพันธ์ที่เหลือเชื่อเช่นนี้ในการระดมกลุ่มนายทหารระดับสูงเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันสรรพาวุธ ในดินแดนของแคว้นศักดิ์สิทธิ์มีอาณาเขตเพียงแห่งเดียวที่มีความสามารถนี้และนั่นคือสำนักเจ้าเมืองแห่งเทียนหยาน แต่สำนักเจ้าเมืองเทียนเถียนยานเป็นเจ้าภาพในงานเลี้ยง ดังนั้นพลังลึกลับในความมืดอาจไม่ใช่พลังจากแคว้นศักดิ์สิทธิ์ แล้วจะเป็นใครได้อีก คำตอบอยู่ตรงหน้าพวกเขา ลานมืดภูเขาศักดิ์ที่ว่างเปล่า มีเพียงสองกองกำลังนี้เท่านั้นที่สามารถระดมปรมาจารย์ระดับสูงให้มาที่นี่เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันสรรพาวุธนี่ยังหมายความว่าผู้ฝึกตนแห่งโลกหลับและแดนศักดิ์สิทธิ์อันว่างเปล่าได้มาถึงดินแดนแห่งแคว้นศักดิ์สิทธิ์แล้ว เจ้าหญิงตวงและผู้ฝึกตนจากพระราชวังจักรพรรดิดาวได้มากในขณะนี้แสงออโรราศักดิ์ในดวงตาของพวกเขาหดกลับเข้าด้านในใครมาจากโลกใหญ่ทั้งสองนี้ กล่าวอีกในหนึ่งพวกเขาทั้งหมดอยู่ที่นี่ บัดนี้พวกเขาจะกล้าได้กล้าเสียถึงขนาดมายังอาณาเขตของแคว้นศักดิ์สิทธิ์โดยตรงหรือไม่นั่นจะหยิ่งจริงๆอย่างไรก็ตามหากไม่มีเล่ห์เหลี่ยมใดๆก็ไม่มีใครสามารถจับกุมและขับสรรพาวุธที่มีอำนาจออกไปได้ บางทีอาจมีบุคคลที่ไม่รู้จักที่น่าทึ่งอยู่บ้างในหมู่พวกเขา การแข่งขันสรรพาวุธนี้ดูเหมือนจะน่าตื่นเต้นมากขึ้นทุกนาที เมืองเทียนหยานทั้งหมดต่างตั้งตารอคอยการแข่งขันรอบที่สิบ บุคคลสำคัญหลายคนในสำนักงานเจ้าเมืองกำลังพูดคุยกันขณะที่พวกเขารอไม่นานนักก็เห็นผู้คนเดินมาทางใต้พวกเขาเป็นผู้ชนะที่มาจากรอบที่เก้าของการแข่งขันสรรพาวุธ ดินแดนทางใต้เคยว่างเปล่าแต่ค่อยๆเต็มไปด้วยผู้คนที่มาภายหลังและพวกเขาทั้งหมดเป็นคนจากการแข่งขันสรรพาวุธซึ่งตอนนี้กลับมารวมตัวกันที่นั่นอีกครั้ง เมื่อผู้ชนะจากการแข่งขันสรรพาวุธรอบที่เก้ามาถึงภายในและภายนอกสำนักงานเจ้าเมืองก็เริ่มเงียบลง ความสนใจของผู้คนมากมายพุ่งเข้าหาชายชุดดำซึ่งเป็นปรมาจารย์ด้านสรรพาวุธที่เอาชนะเหมิงหยานเขามาจากไหนกันแน่ แต่ท่าทางของชายอีกคนสงบลงเมื่อเขามองตรงไปข้างหน้าโดยไม่แสดงอาการกังวลแม้แต่น้อยคนอื่นๆก็เหมือนกันยืนอยู่อย่างเงียบๆท่ามกลางฝูงชนพวกเขาเป็นเพียงผู้ฝึกตนที่มาเข้าร่วมการแข่งขันเครื่องเกราะ พวกเจ้าออกไปที่นั่นด้วยเจ้าเมืองแห่งเทียนหยานกล่าวและในทันทีร่างเก้าร่างก็เดินออกไปข้างหลังเขาพร้อมกัน บุคคลทั้งเก้านั้นสัมพันธ์กับอาณาจักรซึ่งเป็นตัวแทนของนักหุ้มเกราะระดับสูงสุดภายในสำนักเจ้าเมือง พวกเขามาที่ฝั่งตรงข้ามของคนเหล่านี้แยกจากกันด้วยเก้าแท่นยกการแข่งขันสรรพาวุธนี้ยังเป็นจุดติดต่อระหว่างหัวหน้าชุดเกราะของสำนักงานเจ้าเมืองและผู้ฝึกตนจากภายนอก ในงานใหญ่นี้ทุกๆร้อยปีโดยทั่วไปครึ่งหนึ่งของผู้ชนะมาจากสำนักเจ้าเมือง ต่อไปหัวหน้าชุดเกราะในขั้นหายนะทั้งในและนอกสำนักงานเจ้าเมืองอาจเข้ามายังสำนักงานของเจ้าเมืองโดยตรงทางอากาศเจ้าเมืองเทียนหานหยานประกาศเสียงดังและได้ยินเสียงของเขาทั่วเมืองเทียนหยานเขาให้ความเคารพอย่างสูงที่สุดต่อผู้ชำนาญการสรรพาวุธในระดับนี้โดยอนุญาตให้พวกเขาเข้าไปในสำนักเจ้าเมืองงอจากฟากฟ้า ไม่นานหลังจากนั้นร่างสามร่างเดินออกมาจากทั้งสองฝ่ายทั้งสามคนเป็นผู้ฝึกตนในระดับขั้นหายนะบุคคลดังกล่าวหายากมากแต่เนื่องจากเป็นงานหุ้มเกราะที่ใหญ่ที่สุดในแคว้นศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดพวกเขาจึงมาที่นี่เช่นกัน ด้านนอกสูงเหนือท้องฟ้าร่างสองร่างปรากฏขึ้นที่นั่นแล้วตกลงสู่พื้นพวกเขาเข้ามาและโค้งคำนับเจ้าเมืองเทียนหยานเล็กน้อยและกล่าวว่าสวัสดีเจ้าเมืองหวาง ปรมาจารย์มาจากที่ไกลและมันก็เป็นการเดินทางที่ยาวนานเจ้าเมืองเทียนหยานกล่าวต่อหากมีใครอีกโปรดเข้ามา ไม่นานหลังจากที่เสียงของเขาจางหายไปอีกคนก็ปรากฏตัวขึ้นบนท้องฟ้าเหนือสำนักเจ้าเมืองอารมณ์ของชายคนนี้ก็เหนือกว่าอย่างไม่น่าเชื่อเมื่อเขาปรากฏตัวผู้ฝึกตนจากสำนักงานเจ้าเมืองได้สอบถามเกี่ยวกับตัวตนของเขาแต่ไม่มีใครจำชายคนนั้นได้ พวกเขารู้จักทั้งห้าคนที่ปรากฏตัวแต่ไม่มีใครรู้จักนายกรอบผู้นี้ สายตาของเจ้าเมืองแห่งเทียนหยานมีระดับของความจริงจังในขณะที่เขามองไปที่ชายคนนั้นเพียงเพื่อจะเห็นเขาลงจอดและคำนับในทิศทางของเจ้าเมืองแห่งเทียนหยานปรมาจารย์กรอบมู่หยานทักทายเจ้าเมือง มู่หยาน ไม่มีใครเคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน ปรมาจารย์ใหญ่มาจากไหนเจ้าเมืองแห่งเทียนหยานถาม ข้ามาเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันสรรพาวุธมันไม่สำคัญว่าข้ามาจากไหนมู่หยานได้ตอบกลับเจ้าเมืองเทียนหยานมองมาที่เขาแต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะถามเขาเพิ่มเติมเขาหันไปมองชายหนุ่มที่ด้านหลังและพูดว่าเจ้าด้วยออกไป ขอรับชายคนนั้นพยักหน้าแล้วก้าวไปข้างหน้าในขณะนี้ในเมืองเทียนหยานผู้คนนับไม่ถ้วนมองมาที่เขาผ่านภาพสะท้อนในกระจกบนท้องฟ้านี่คือร่างที่มีพลังอย่างยิ่งซึ่งซ่อนไว้นานโดยสำนักงานเจ้าเมืองไม่นานมานี้เมืองเทียนหานหยานก็ตระหนักถึงการมีอยู่ของเขา